สวัสดีครับ ชาว Roblox ก็ตอนนี้ก็กลับมากับรายการ Ice NEON และอยู่กับผมไอมา วันนี้เรามาเล่น Creature of Sonaria กัน เย้ แล้วก็หายไปนานนะสำหรับช่องเราไม่ได้ลงคลิปมา 10 วัน 11 วันเลย12 วัน นอกจากผมไปเที่ยว เที่ยวอยู่ที่นี่แหละ เที่ยวอยู่แถวบ้านแหละไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ตอนนี้มันมี creature เป็น creature เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น Death Creature นะ ที่เราต้องซื้อใช้ Robux ในการซื้อ ชื่อว่า Hallucinix Hallucinix เป็นสัตว์ปีกกินเนื้อขนาดกลางก็คืออยู่ tier 3 คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสัตว์ประเภทที่แบบว่ามันสามารถอยู่ในน้ำได้ อยู่บนบกได้ มันอยู่ในที่ไหนก็ได้อะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าสุดยอดอะ เล่นมันมาก ผมก็เล่นไปหลายนาทีละ เรามาดูค่าสถานะของมันดีกว่า ค่าพลังชีวิต 1,900 หน่วย damage 300 หน่วย stamina 100 หน่วย เวลาในการเติบโต 30 นาที น้ำหนัก 2,000 ปอนด์ ความเร็วในการเคลื่อนที่ เดิน 40 วิ่ง 84 บิน 41 พระ 40 ตัว สามัคคีคือพลัง โอ้ว่าสามัคคีคือพังมากกว่า <laughs> ว่า แล้วก็โจมตีเลือดออกนะ 2 หน่วย แล้วก็นักดำน้ำ 6 แล้วก็เคลือบพิษหลอดประสาทตีสับสนใช่ไหม แล้วก็พิษหลอดประสาท Narcoberry Necro poison อะไรพวกนี้ Narcoberry บ้าเลยล่ะ แล้วก็บล็อกพิษ 25% แล้วก็ skill ในการใช้งานขโมยไข่ โผลง เวลามันบิน แล้วก็เรากดหันหัวลงแล้วมันจะโผล่ใช่ไหมล่องหน invisibility แส้ แส้นี่คืออะไร ซีจิ้ว ถูกสาป แล้วก็ไลลิส สู่พลังชีวิต ปะ เราไม่เสียเวลา เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วของเจ้า Hallucinix ก็ตอนนี้ผมเล่นเจ้า Hallucinix เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของอายุ 200 ไปที่เรียบร้อยแล้ว กะจะมาอัดแบบว่า เล่นตอนเด็กไปโตอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันเพลินอะ มันเพลินเกินไปจริงๆ รู้ตัวอีกที 200 แต่แหละ ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดอะ ในช่วงอายุ 200 status ของเขาก็จะประมาณนี้นะ และอย่างผมเจอ กัดแม่งสัตว์
กูผิดอะไรเนี่ย
มันจะไปไหน ลงน้ำอ่ะ ลงน้ำอ่ะ ดำน้ำได้นะโว้ย ขอบคุณครับสำหรับอาหาร อูมามิดีดึมดีดึมดีดึม ผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ในช่วงที่มันบอกว่าเทศกาลเก็บเกี่ยวอ่ะ ผมเล่นไม่ทัน ก็ฟาร์มเกี่ยวกับทันอะไรพวกนี้แหละ แต่มันไม่ได้ฟาร์มแบบของ พวก creature หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่น่าจะทันหรือเปล่า ก็มันเสียเวลาในการไปเที่ยวแล้ว มันมีไอ้เบือก2คนมานอนบ้าน <laughs> มันต้องดูแลมันอีก โอ้โห เหนื่อยว่ะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นแบบเอาตัวลงเอาตัวรอดนะ ก็ดูจากสภาพที่เรามันโตไวมาขนาดนี้แล้วอายุ200อ่ะ ก็จะมากัดแหลกเลย ไม่สน และนั้น แต่ต้องสนหน่อยแล้วกัน เพราะขนาดตัวมันแค่ tier 3เองอะ เราจะเก่ง เมื่อมันอายุที่แบบว่ามันยังไม่โต เต็มวัย อะไรพวกนี้ และก็มันต้องมีขนาดที่แบบว่า ไม่ใหญ่ไปกว่าเราเนาะ ก็สำหรับเจ้า Hallucinix เนี่ยเจ้าที่เล่นมาโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะ ก็รู้สึกว่ามันเล่นสนุกอะเล่นสนุกมากเลย มันเป็นตัวที่แบบว่าแบบครบเครื่องอะ damage ก็แรงใน tier 3ว่ายน้ำได้บินได้ลอยได้ แล้วก็แบบว่ามันตามแบบ โอ้มันเกิดมาเป็นสุดยอดแบบมันเป็นแบบนักล่าโดยแท้จริงอะเนี่ย อย่างเงี้ยดูกัดทีตายเลย ไม่ตายได้ไงมันตัวเขาจิ้นหนึ่ง กินข้าวเหรอน้อง กินข้าวเหรอ กินข้าวเออ อือหือ หนึ่งศพ เน้นๆ มาเรามาดูท่าทางของเจ้า Hallucinix กันดีกว่า มา ท่าแรกอะโค ท่าอะโคมันดูเท่มากนะ ด้วยความที่มันเป็นหมาป่าแล้วก็ผสมแบบ ข้างหลังของมันอะที่เป็นปีกอะมันจะคล้ายๆกับขาแมงมุม แล้วก็แบบ แอบติดอ่าง มันแอบแบบว่าแบบมันเหมือนแบบเฮลฮาวอ่ะหมานรกอะไรพวกเนี้ย ดีไซน์ว่าธีมก็คงประมาณนี้แหละมั้ย เท่ๆ แล้วดูดวงตาเขาสิ โอ้มีกี่ดวงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งละ5แล้วก็มีตรงกลางอีกดวงหนึ่ง แล้วผมเห็นว่าในปากมันมีอีกดวงหนึ่งด้วย ดูเห็นไหมเนี่ยในปากไม่มีอีกดวงหนึ่งโอ้ย ท่าหงอยเจ้า Hallucinix ดีกว่า หงอย พับขาซ้ายแล้วก็ยื่นขาหน้าไป ท่าหงอยมาแล้วเราก็มาฟังเสียงกันดีกว่า เสียง คำราม เกี่ยวกาด เสียงเป็นมิตร เสียงเป็นมิตรมันแลดูกว่าอีกอะแล้วก็เสียงออกอากาศ คำราม ไว้ ไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> เสียงไว้มันแลเบาๆไงไม่รู้ <laughs> ไหนเขาฟังไหม โอ้โห คอสกาอเมซอนนะ แบบนี้ เออ ไม่เอากล่องอเมซอนมา เก็บแล้วเอามาไว้ในนี่อ่ะ นี่คืออะไร โอ้ นกชุดๆไปเลย เกมวิ่งเข้าห่วง เนกนกชุดๆไปเลยแล้วมันไม่ให้อะไรเลยเหรอให้อะไรแบบโง่ๆนี้เหรอ เราจะจัดการไงของเจ้าไอตัวนั้นวะที่มันอยู่นะ มันชื่ออะไรวะน้องไม่เล่นเกมหลายวันจำไม่ได้แล้ววะ กูทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยฉุนเว้ย ตอนเล่นนี่ไม่ได้อัดคลิปนี่อย่างเก่งนั่งกัดเขาตอดเขาพอกูอัดคลิปนะกูโชว์เอ๋ออย่างเดียวเลย มาเข้าตอนนี้ของเจ้าเฮลมันชื่อเฮลอะไรวะเฮียกูจำชื่อไม่ได้วะเอาเป็นว่านี่ก็คือร่างเด็กของมันนะ นี่ขนาดตอนที่ยังเป็น baby อ่ะมันยังมีให้แบบว่า skill active อ่ะตึมเลยอ่ะแบบ skill กดใช้อ่ะ เราสามารถล่องหนได้อะไรได้นะแต่เราไม่สามารถบินได้นะมันจะสามารถบินได้ตอนที่เราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แต่ถ้ามันอย่างนี้บินไม่ได้ มีคนขอเข้าฝูงว่ะ มีแม่คนเดียว มีแม่คนเดียวจริงด้วยโอ้โหอยู่ไหนวะน้อง ไปยืนทำเบื้องเลยตรงนี้เนี่ยอยู่กลางดงอ่ะไอ้เหี้ยฝูงเต็ม ก็สำหรับเจ้าเฮโรซิลิไม่ได้ใช้ passive ด้วยมั้ยใช่ไหม สามัคคีคือพลังอ่ะผมว่าสามัคคีคือพังมากกว่าโอ้ยเหี้ยแก๊งผมมันคือแก๊งวอร์เดนนี่หว่า อุบะ อุบะ แก๊งวอร์เดน มีเคยดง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 คืออะไร มีเคยดงมีคนโดเอ้ย มีคนเดินลงไปในน้ำแล้วมันตายว่ะมันโดนแดดโถยสงสารเรามาพึ่งใบบุญของเจ้าเฮเลียนวอร์เดน กับไอตัวนี้มันชื่อเฮียอะไรวะ เอาเป็นว่าเรามาพึ่งใบบุญเขาอ่ะขอเกาะใกล้ขอเกาะขอไข่ไข่อะไรใส่ผมลิ้นพันว่ะทำไงดีวะฉุนว่าลิ้นพันไปหมด หน่อยเว้ย ดูไอไก่ด่ามันเนี่ย เฮียตอนเล็กตอนน้อยกระปิกระป้อย มันเป็นเรื่อยมันลดรัวๆเลยวะเฮียไม่รู้ใจวะ ทำอะไรผิดเนี่ยเฮ้ยมีคนหิวให้ไว้ ขอบคุณครับ มีคนเอาเนื้อเหม็นๆมาให้ว่ะ ขอบคุณครับ เฮียอะไร อ๋อเฮียอะไรเนี่ย อ๋อเฮ้ยทุกคนผมมีปิงเกาะตัวว่ะ มันเกาะผมแล้วมันทำอะไรได้วะ คืออะไรอะโซลาเรียมันมี roleplay เป็นเห็บหมาเลยเหรอดูดิที่มันไปเก็บไปเกาะคนเหนือ จริงวะ โซลาเรียมันมี skill แบบว่าเป็นเห็บเหรอฉุนว่าโตแล้วเฮ้ยเขาชูไว้ด้วยแล้ว ไอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย หืมหืม หืม เหี้ย อ้าวเหี้ย เออโดดไล่ที่ไอ้เหี้ยโถ่เอ้ย เฮ้ยแต่มันไม่มีใครจริงๆเหรอวะเฮ้ย โอ้เหี้ยไม่มีไอ้เหี้ย มีคิงแคปปูเสฉวนอยู่ ตัวมันหนามากแต่ตัวเนี้ยใส่ได้ ดำน้ำแม่งเหี้ย เนี่ยดำน้ำเจอใครมา ไปไหนน้องไปไหนไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนน้องจะไปไหนโอ้โห คิดว่าจะให้รอดปะขอบคุณสำหรับเนื้อเหม็นๆอาริกาโตโคชัยมาชิตะ อ้าวเหี้ย ไม่ ไม่ ยังไม่ตั้งตัวเลยน้องโถ กำลังจะหาวเลยอ่ะเอามากัดเฉย อุ้ย ในน้ำก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่หว่า บางคนก็อาจจะไม่รู้นะผมเป็นโรคกลัวแบบน้ำลึก กลัวมากถ้ามันแบบมืดๆอ่ะโคตรกลัวดูไม่ได้อ่ะดูแบบไม่ได้เลยน้ำทะเลเล่นอะไรพวกนี้ที่แบบว่าตื้นๆอ่ะเล่นได้แต่ถ้าเป็นแบบน้ำลึกอะไรพวกนั้นอ่ะ ที่แบบมันไม่เห็นอะไรเลยแบบใต้ทะเลดำๆอ่ะ ตาย มีคนเจ็บ อิตาลากิมาตายแบบไม่รู้ตัวเนาะ เนื้อก้างปูเสฉวนอร่อยมากขอบคุณครับ
หายตัว What the dog doing?
สวัสดี เราชื่อ ice NEON เรามา เพื่อ อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม เรามาเพื่อกินเธอ มมมมมมม อิตาลีมาขอบคุณครับเนื้ออร่อยมากเก่งกับเด็กว่ะโตเต็มวัยสู้ไม่ไหวเว้ยโอ้ อ้า อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผมชื่อ ice NEON ผมมาแดกคุณ และกูก็ตาย ก็จบแล้วสำหรับคลิป Creature of Sonaria คลิปนี้เป็นไงชอบหรือเปล่า คลิปมันอาจจะน่าเบื่อแล้วตอนนี้ผมกลับมาทำช่วงตอนนี้มันแบบว่าตีสามอะไรเนี่ยตีสามง่วงนอนชิบหายเลย ถ้ายังไงถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำอะไร เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ